เดี๋ยวเดี๋ยวมันคล้องกันมันคล้องกัน กำลังคล้องกันอยู่ อืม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  อืมอืม อืม อืม เอาถอยหางเขาอืม
แคบลายบ่ ยังแล่นหาน้ำไม่แคบลาย
อืมลงลงละ โอเค หอดบ่
ตัวสองตัวสามตัวสี่
<laughs> ได้ว่าสาวลวดเด้ หนึ่งสองนั่งดีๆเด้ไม่ตดออกเด้
<laughs> มาตลกกันเนาะที่มาหาอีกแล้ว
สอง หนึ่งสองสาม สามสิบ
<laughs> โอ้สามสิบกัน
ครบนั่นแหละเนาะของผู้ผู้ใหญ่ใจะดีอยู่ญี่ปุ่นเพิ่นเพิ่นเรือถมขี้ดินเมื่อนั้นยังเหลืออยู่แปดแสนผู้ใหญ่ที่ เหลือซื้อบล็อกอ่าแม่ก็เลยเพิ่มมาใส่อีกเจ็ดแสนตกอยู่เป็นสองเป็นล้านห้า
และทางแม่บุญนำจั่งใดก็ขอให้มีแต่สุขภาพแข็งแรงให้มาหา
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนนะพ่อกันกับซ่อง สาวบุญมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ะตอนนี้เฮาก็ได้สั่ง เล็กพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะก่อนอื่น ทางสบุญก่อนเอา มาแล้วบ่นี่ โอ้ เอาเอา รถเกเล็กบ่นี่ นะก่อนอื่นเนาะวันนี้ก็ มาส่งเล็ก เอาไว้ตารางเฮือน ตารางเฮือนหรือว่าไป หรือว่าสิแล่นเขานี่บ่ เอาพี่น้องเอ้ยเล็ก มาหอดเป็นที่เรียบร้อย อัน อ่ะ อ่ะก่อนอื่นต้อง มานี่ก็ เล็กมาหอดแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ะเฮาบ่ได้ โอ้โดยโดยอ่ะทางน้องน้ำฝนสบายดีหรือล่ะ โดยใช้ทองใส่เด้เอาเมียนเอาเมียนนี่บอกคือเอาเมียนทางในอยู่นี่ยะนาบอนผู้เฒ่าเพิ่นนั่งเล่นเบิ้งนะเบิ้งดูอืมอืมมาส่งยังนี่
มาส่งกับเบื่อ
โอ้เลยมาส่งพี่เลยอ่าเล็กมาแล้วพี่น้องเอ้ยอืมเอ้ยสิเอามาเมียนทั้งพี่ <coughs> อืมอืมเลยของของของดีป่ะ
ของดี
อืมอืมอืมโอ้ท้องใสสบายดี
อายุพอได้เรียน
โดย อ่ะเล็กมาฮอดเลยพี่น้องเอ้ยบ้านนี้
นี่นี่อยู่กับพี่คนละเมียน
มันสิหามลงมาได้ป่ะมาเบิ่งดูท้องใสอืมเล็กพี่น้องเอ้ยสั่งมากะเกียมไว้อืมเล็กเอาเล็กซ้ำที่เฮาเคยใส่พี่น้องเอ้ยอืมเอาเล็กซิบเล็กซิบน้อยคือเคยใส่ที่เหตุเดือนผ่านมานะไปหับเบิ่งดูท้องใสล่ะอืมไปหับน้ำเพิ่นเด้อผู้เดียวบ่ได้แล้วมันต้องได้หามเด้อืมเอาลงเทื่อละอย่างมันหนักเดี๋ยวเดี๋ยวมันคล้องกันมันคล้องกันกำลังคล้องกันอยู่อืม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 หาหามากันพี่พี่ทั้งกะทั้งในพี่เพราะว่าบอนนั่นบอนเพิ่นนั่งได้ว่าผู้เดียวเอาทั้งหางงั้นปิ้นไปพุ่นเด้อเวลาเพิ่นเอามันจะง่ายเออหางปิ้นไปพูเอออืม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 เอาไว้เฮียงเอาไว้เฮียงไม่แหละเออปงไว้ลุ่มมาแหละเออนะอืมอืมอืมไปหาทางเพิ่น อืมเอาถอยหางเขาอืม
แคบลายบ่ ยังแล่นหาน้ำไม่แคบลาย
อืมลงลงละ อ่าโอเค ลวดเด้ อ่านับเบิ่งด้วยท้องใส ฮอดบ่เศร้าหาเส้นนับเด้อ เช็คเช็คอืมเส้นน้อยนะเศร้าเส้นอืม อ่าเบิ่งท้องใสนับกัน
หก เจ็ด เก้า สิบ เอ็ดสองสามสิบสี่
ถ้าเล็กอันนี้
สิบห้า หก เจ็ด
ฮอดบ่
เก้า สิบเอ็ด สองสามสี่สห้า
อืมตัวน้อยเด้ล่ะ
แห้งน้ำแห้งแน่
<laughs>
สาว
ได้ว่าสาวลวดเด้ ลวดจักมัดนี่
สามารถเห็นหมัดเดียวเลย
โอ้สามารถเฮ็ดมันเดียวอันนี้ไว้สูงเด้อล่ะย่านเด็กน้อยเขาเอาไปเด้อ อ่า อ่าอ่าอ่า เบิ่งค่ะเบิ่งบินเพิ่นเด้อ
ล้านห้า
โอ้ล้านห้าแสน อืมอืมออกออกมานอกพี่ละมันจังแจ้งปะ มาพี่มาพี่มาพี่ อ่า ให้ทั้งน้องน้ำฝนนั่งนั่งลงละ ไปน้อมาถือกล้องให้เอาเข้ามาได้ไหมสาว ท้องใสมาพี่ละ บ่เข้ากับเพิ่นอายกับว่าเป็นหยัง เอาอ่านให้ฟังเนาะราคาเท่าไหร่ เออ
สิเป็นอยู่บ่
เป็น อ่านดังๆดิอ่านในใจบ่ได้เลย
<laughs> อ่านบ่เป็น
ฮะ อ่านบ่เป็น
ภาษาลาวเป็นภาษาไทยเป็น
มันบ่ค่อยเข้าใจปานใดเพราะว่ามันเขียนมันบ่คือกัน
อ่ะสาวท้องใสท้องใสมาจับอันนี้ให้แม่เออจับเป็นบ่
เพิ่นว่าใจเพิ่นอ่าน
จับให้เห็นเมียเด้ออย่าตัดคอเมียได้
เนอะ
เออจับสีใกล้ๆยังมานี่เบิ้งสิบอกวิธีจับ
นั่นได้แล้วให้แล้ว นี่
มันอยู่ไกลยันเพิ่นบ่ได้ยินนี่ยับเบิ้งเบิ้ง นี่เจ้ามาอยู่ตรงนี้ตรงนี้อ่ะ
เนอะ
จับสิเด้อ โอเค ไปเบิ้ง นั่งคักๆเด้อเฮ้ยโอ้เบิ่งขออนุญาตเด้อพี่น้อง โอ้เล็กปอกแม่นนะบาดนี้เล็กปอกเศร้าเซนเสร็จละเศร้าสองพัน สี่แสนสี่สิบพัน เล็กยังไง เล็กเล็กสิบ เล็กสิบเส้นเศร้าห้าเซน เส้นสี่สิบพันหนึ่งล้านกีบ ลวดสามมัด มัดละเศร้าพัน
สามมัด
สามมัดหกสิบพัน เขาสั่ง เล็กสิบว่าซั่นเนาะ
เลขสามกับสามนั่นนะบ่
อืมแบบเลขสิบกับซ้ำเสาเฮือนบ่
แม่น
โอ้แต่ว่ารุ่นนี้ก็ได้อยู่บ่เป็นหยังดอกอืมเพิ่นหารวมแล้วก็หนึ่งล้านกับห้าแสนกีบแม่นบ่ล่ะ
แม่น
โดย
อ่ะๆหนึ่งล้านกับห้าแสนกีบ มันเป็นหยังมันมันมันน้อยมันก็ฮักง่ายเท่านั้นแหละ
<laughs>
มันใหญ่มันฮักยาก มาได้มี่บ่ฮับเงินวะอู้ผู้สาวอายกล้องวะ หนึ่งล้านห้าแสน หนึ่งสองนั่งดีๆเด้ไม่ตดออกเด้
บ่ออกละ
<laughs> มาตลกกันแล้ว
สอง
มาหาอีกแล้ว
นั่งก่อนเดี๋ยวทดออก
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ นับไหมนับไหมดู นับดูหอดบ่สิบใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า บอกแล้วว่าสามสิบ
<laughs> โอ้สามสิบกัน
หนึ่งล้านกับห้าแสน จ่ายค่าเล็กไปหนึ่งล้านกับห้าแสนเด้อมานี่ อ่ะนี่ละ นับเบิ่งเด้อเจ้าอ่าปิ้นไปใส่เพิ่นน้ำเพิ่นบ่อยากเข้าปิ้นใส่เพิ่นโนดเอ้ยจังแหละ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสาม
ในข่าวกล้องเลยเฮงมือซีนสั่นดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ครบนั่นแหละเนาะ
ครบแล้ว
อ่าโดยโดยขอบใจเด้อโดย
ขอบใจเด้อ
เลย
โดยนะ โอ้เพิ่นเรียบร้อยเลยพี่น้องเลย อืมเอ้าบัดนี้ให้ผู้ชมผู้เมียเจ้ามานั่งเฮียงกันเดี๋ยวแม่สิเป็นผู้จับกล้องบัดนี้ ไปนั่งเฮียงกันพุ่นเข้าพระควันเดี๋ยวสิสูดควันให้
รถรถเหยียบรถรถ
เอ อ ให้รถเพิ่นออกกันอีหละยับออกไปเออยับเข้ามา
อืมบ่เป็นหยังดอกวันนี้
อืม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 อยู่นี่แหละ
นั่งดีๆเด้อ ตดสิค่อยได้
เออ ดีตัวถึงอย่างนั้น
อ่ะขออนุญาตบาดคำพี่น้องเว้าหยอกเว้าใหญ่กันไปนำเนาะอ่ะถือว่าเล็กมาแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มันก็บ่ได้เส้นน้อยดอกเพิ่นก็สิ มันก็ซ้ำที่เฮาเคยเอาเนาะพอดีเพิ่นจังฮักสำบายซ้ำกับเฮ็ดห้องน้ำนั่นแหละ หรือว่ามื้อนี้ก็ เล็กอันนี้เนาะ อ่า เงิน โอ้กูจุดตวด
รถเบารถนั้นได้เบาทลังกับกดแล้วเบา
รถเบาเด้ แม่นแบบว่า เงินเป็นเงินของผู้ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ญี่ปุ่นเพิ่นเพิ่นเหลือถมขี้ดินเมื่อนั้นยังเหลืออยู่แปดแสน อ่าแม่แม่ก็เลยเอามาสมทบใส่กับเหล็ก
โดย
เออเป็นของผู้ใหญ่ใจดีจากญี่ปุ่นที่เหลือ ถมดินเมื่อนั้นแหละมันเหลือแม่ก็เลยเอามาซื้อใส่กันแต่กะมันบ่พอเนาะแต่มีเงินของผู้ใหญ่ที่ เหลือซื้อบล็อกอ่าแม่ก็เลยเพิ่มมาใส่อีกเจ็ดแสนตกอยู่เป็นซองเป็นล้านห้า อืมนั่นแหละได้มาเป็นที่เรียบร้อยมีแต่ รอให้เพิ่นนั้น คือแม่เว้านั่นแหละเดี๋ยวจังดำเนินการต่ออืมสั่งมาก่อน
โดย
อืมได้ขึ้นแน่นอนบ่ต้องย้านว่าเออเฮือนหาสิแล้วบ่ได้คิดอยู่บ่
บ่ได้คิดว่านั้น
เออบ่ได้คิดบ่
โดย
อืมคิดแนวใดซะ
คิดว่าแค่เห็นเสาตั้งไว้อยู่แบบนี้ก็ดีใจแล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แต่บ่รู้ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นสิตั้งให้มื้อใดก็แล้วแต่เพิ่นยินดี
โอ้อ๋ออ๋อเห็นแต่เสาก็ดีใจแล้ว
โดย
โดย
ย้านว่าย้านว่าคิดโอ้ยเฮือนกูสิแล้วบ่น่ะ
บ่
โอ้บ่เคยคิดแม่นบ่ล่ะ
โดย
โดยมีเช้าแล้วมันต้องพยายามเราคิดบ่ได้คิดหยังเลย
อืม อืมอืมเพิ่นให้ส่ำใดก็ถือว่าส่ำนั้นเนาะล่ะเนาะ
โดยโดย
โดย
อืมอืมอืมอ่ะนบมือขอบบุญขอบคุณไปใส่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นลูกที่เพิ่น ช่วยสมทบซื้อเลขเข้ามาเด้อล่ะเด้ออืมบ่ออกชื่อเสียงเรียงนามก็ได้
โดย
โดย ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทางผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณหลายๆเด้อ แม่ใจดี
ที่
ที่
ฝากเงินซื้อเหล็กมาให้ จั่งใดก็ขอให้ผู้ใหญ่ทั้งสอง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเด้อ และก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เดินทางไปทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัย
ให้ปลอดภัย
และให้อายุขวัญมั่นยืนเด้อ
คนวันยืนเด้อ
และทางแม่บุญนำจั่งใดก็ขอให้มีแต่สุขภาพแข็งแรง ให้มาหาลูกๆคุมื้อ <laughs> สา
สาธุ
โดย เสียงเสียงเพิ่นจากอวยพรน้ำอ่อมเอาล้อบังดูเมียอวยพรจบลอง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 เอาสอนเมียเด้อสอนเมียเด้อ
ลอง ลอง
อ่าอวยพรให้ผู้ใหญ่ล่ะบ่ต้องอาย
ลอง
เราบ่จำมาเลย
ลองนี่สิบอก ลองแล้วเดี๋ยวสิสอน
อ่ะให้เมียสอนนะ
โดยขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอขอบคุณคุณหลายๆเด้อ
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี
ทั้งสอง
ทั้งสอง
อะไรก็ขอให้มีแต่สุขภาพแข็งแรง
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ความเจ็บบ่ให้ได้
ความเจ็บให้ได้ความไข้ให้มี
ความไข้บ่ให้บ่มีเดินทางไปทางใด
เรื่องใดก็ปลอดภัย
เอ
ขอให้อายุขวัญมั่นยืน
อ
ก็ให้อยู่กันมันยืน
โดยส
สาธุ
สาธุ
าธุอ่ะสอบไว้เด้อล่ะเด้อให้อวยพรให้ผู้ใหญ่บ่ยากดอกอืม เพิ่นก็เบิ่งเฮาอยู่อ่าเฮาเพิ่นให้สิ่งให้ของเฮามาเฮาบ่มีสิ่งตอบแทนก็มีแต่คำอวยพรอวยชัยให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
โดยโดย
อ่าบุญค้ำนำสู่เพิ่นช่วยเฮาก็
โดย
เงินเพิ่นก็บ่แม่นได้ง่ายๆเด้แต่เฮายังหายาก
โดย
โดย
เพิ่นก็ยังซื้อมาให้เฮาอืมยังดีได้เจ้ายังว่ามีดิน อ่าผู้ลางคนนี่เพิ่นซื้อดินพร้อมบ่คือสาวแตวนะ อันนี้ดีที่ว่าหม่องผู้ใหญ่บ่ได้ซื้อดินให้
โดย
อืม
โดย
เพิ่นก็คอยเฮ็ดคอยสร้างไป
โดย
โดย
อืม ดีแล้วแหละแม่ก็ดีใจนำที่เพิ่นมองเห็นซุมเจ้า มีแต่พากันมันทำความดีเด้อล่ะเด้อ
โดย
อืมดุมันขยันอดทนอืม
โดย
เฮ็ดไปเนี่ยใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเนี่ยใดเฮ็ดบ่ได้ก็บ่เฮ็ดเด้อขึ้นเสาไฟฟ้าขึ้นบ่ได้ก็ขึ้นบ่ได้อันนี้
อ่ะขึ้นได้แต่บ่กล้าขึ้นนะ
อืม <laughs> เอออ่ะเว้าหยอกน้องเพิ่นนี่น้องเอ้ย อืม โอ้ผู้ลูกเจ้าก็ให้อีหล่าเอ้ยอืมห่าน
อยากไป
โอ้อยากไป
ไป
โอ้อยากไปเป็นได้บ่านี่ อืมโหโหอืมอยากไปแล้วบ่ โอ้ โอ้
เฮ้ย
พุ่น อ่าพาหลานไปนะไปเท้าโอ้ โอ้ไปเท้าตีแล้วพูโอ้อยากไป โอ้ยอยากไปมามามาพี่มา โอ้มาเด้อเฮ้ย กวนอืมผู้ซ้ำดอกแมวน้อย โอ้ยผู้ปล่อยหลานคานมาแล้วไม่เท่าก็ได้ผู้ อืมคือเจ้าช้ำท้องใสเอ้ย
คือว่าเนาะ
คือฮะอ้าวถ้าเบิ้งสิไปน้ำไผก่อนอ้าวขัดไปน้ำไผก่อนแม่นคือผู้นั้น เอาเฮ้ยเฮ้ย เอาเอา
เอ้า
เอากายพ่อมันนี่เฮ้ย
เอ้า เอ้า
เอากายพ่อลูกอีนายอันนี้เอ้ย
พอพอติดตัวได้พอนะติดแม่
เอ้ย กายพ่อมาใส่แม่อีบ่อีหล่ะ ฮะ กายพ่อมาใส่แม่บ่น่ะมุมแท้อันนี้บ่
เออ
บ่
<laughs> จักความนั่นตบมือให้ตบนบมือก็นบนี่
แพงบ่ทองใส
แน่นอน
เอาตบมือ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 นะ
แพงบ่อืมอืมดีได้แหละ
ตบมือตบมือ
หักลูกแพงเมียเออมันจังดี
เลย เอ้ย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 
ฮะ เอ
เฮ้ยเฮ้ยยิ้มมา
อ คือพ่อจำหน่อยจำนะ
เอ้ย
ต้องใช้เฮ็ดคอกให้ลูกย่างเฮ็ดเป็นบ่สี่เหลี่ยม เฮ็ดคือเตียงแต่ว่าหังเฮ็ดเป็นเหลี่ยมขึ้นนะนะ
เฮ็ดของหั้นนะแบบเวลาเราค้างไว้ให้ให้มันยืนน่ะ
เฮ็ดคอก ขังลูกให้มันเฮียนย่าง
น่าแบบแบบว่าไอ้เป็นมุนแบบว่าจับจับสิยางมุนยางติ๊กติ๊กอะไรวะ
ให้มันยืน
แนวใดมันสิย่างได้ก็เฮ็ดสีกว้างเด้เฮ็ดประมาณสี่เหลี่ยมนี่ น่ะแล้วบ่ได้กินขี้ดินขี้ดอนติ
บ่
อ๋อ
ปองไว้บ่ได้เคยกิน
อืมดีแล้วแหละ
ดีเลยกินหอยนะ
อาหาร
อืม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 บ่กินดอกอืม
เคยผมบ่กินบ่ลิ้น
อืมอ่ะพี่น้องเอ้ย
มา ทำไมมา
เล็กก็มาเรียบร้อยเนาะ ผู้ใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดเฮือนให้ซุมเจ้านะเพิ่นสิเฮ็ดสามห้องให้ อืมเพิ่นสิเฮ็ดสามห้องนอนเพราะว่าเพื่อแม่เฒ่านี่ยันว่าลูกเต้าเจ้า เฮือนเจ้ามันหลายคน
โดย
คันสิเฮ็ดห้องโล่งกะมันบ่บ่แม่นบ่เป็นส่วนตัว
โดย
อืมอันนี้แค่แน่แม่เฒ่าอยู่ห้องนึงลูกอยู่ห้องนึงผัวอยู่ห้องนึงซั่น หรือว่าห้องโล่งมีถ้าพ่อเฒ่าแล้วอยากมานอนก็มา
อืม
อืม มีแต่เฮ็ดไว้สามห้องเพราะว่าห้องน้ำมันก็มีอยู่นอกแล้ว
โดย
ก็เลยเฮ็ดให้มันกว้างบ่นั่งเล่นนะนั่งอยู่ไสก็ได้
โดย
เล่นอยู่ห่มคามก็ได้ บัดยามหนาวรีบเข้าในโลดนะ ไปแล้วไปแล้ว เพิ่นเฮ็ดสามห้องนอนให้ อืม อืม อื
เอ้ยก็ขึ้นอีกเอ้าเอ้า
ม อืมเพิ่นสิเฮ็ดให้สามห้องนอนเพิ่นว่าอืมก็ขึ้นแหละ
ไปบ้านแล้ว
บ่ได้คิดในใจว่าสิอยากได้หมวดนั้นหมวดนี้ก็บ่ได้คิด
บ่แล้วแต่ทางผู้ใหญ่เพิ่น
เออบ่ได้ติบ่ได้หยังเลยบ่ตั้งเสาขึ้นนี่
บ่
บ่
บ่ได้ติบ่เฮือนข่อยคือ สั่นแท้ก็บ่ได้ติบ่
บ่ ก็ให้
บ่
เออ
ได้ใจว่าเข้าใจเขา
ทาง
อืมๆปล่อยลูกลงอืมๆๆ
จะดีเห็นแล้วก็ ดีใจแล้ว
แล้วแต่ทางผู้ใหญ่เพิ่นเอาแบบใดก็มัก
อื
อย่
แบบนั้น
มอื
า
มๆๆเอาปล่อยลูกลงปล่อยลูกลง
ปล่อย
ยันว่ายันโอ้เฮือนเอิ้นเอื้อยแต๋วคือยาวเฮือนเฮาคือสั้นยันว่าคิดในใจนะ
บ่มักอุ้ม บ่บ่ได้
บ่ได้มีจักดีนี่
บ่บ่ได้คิดอิหยัง
เออ
บ่ได้คิด บ่
เฉยๆบ่
โดย
บ่ได้บอกไปยังเลยไปเลย
เห็น ทางเห็นสาวแต๋วเพิ่นได้ใหญ่ก็ยินดีนำเพิ่น
อ๋อ
ดีใจ
เนาะ
ดีใจคือเช่นกัน
เออๆๆห้องห้องอืมๆๆ
แต่ว่าคิดว่า ได้เรือนตั้งอยู่ เคียงกัน
ถ้าได้
ถึงสิ
อือๆ
ย้อนก็ได้นอนเนี่ยชาเตียวเนี่ยถ้าบ่ได้ย้อน
บ่ได้ โดย
โอ
ได้ญ้อน้เพิ่นถ้าว่า
นอนถ้าบ่มีชาเตียวก็
เออๆๆ
บ่มีเพิ่น
มานี่ จักสิบ่ได้เฮ็ดเลยทีนะ
ในมื้อนั้นก็คือสิบ่ได้มีคือวันนี้
โอ
น้อย
้โอ้ๆ
ก็สิบ่ได้ลืมบุญคุณเพิ่น
โอ้มีเป็นบารมีของสาวแต๋วนำ
น้อย
โดย
เจ้ามาช่วยก็เลย ก็เลยได้บุญร่วมกันถือว่าชาติตะกี้ซุมเจ้าเฮ็ดสร้างมานำกันแหละผู้หลักผู้ใหญ่คือกันสงสัยชาติตะกี้แบบเฮาเคยสร้างร่วมกันมา
น้อย น้อย น้อย
มันก็เลยมาหมุนมาใส่กัน
น้อย
โดย
ตามความคิดของแม่ อืมดีใจนำเด้อล่ะเด้อ
โดย
เออ
น้อย
ความคิดที่ดีได้เจ้านี่เห็นบ่ เอฟ ซี เพิ่นว่าน้องน้ำฝนถึงสิตัวน้อยแต่ความคิดเป็นผู้ใหญ่เพิ่นว่า อืมเพิ่นยังว่าอยู่อืมความคิดนี่ เป็นผู้ใหญ่แล้วก็เว้าหยังก็มีเหตุผลเพิ่นว่า อืม แม่บ่เพิ่นเอิ้นแม่บ่อะ
โดย
เออแม่
เอ็นแม่ตลอดน่ะ
เออๆแม่ว่าซั่นอืม โอ
อืม้
ยพู้นน่ะ โอ้ทั้งแม่เฒ่าก็พายหลานจนแพมแพหำ อืมโอ้โหบ่อยากไปเด้ล่ะว่ะ
บ่อยากไป
โอ้สิพาหลานไปทางใดเด้บัดนี้ โอ้โอ้ยหลานบ่อยากหลานบ่อยากไปเด้นะแม่ตู้ โอ้ยน่ะเฮ้ยบ่อยากไปเฮ้ยแม่ตู้เราอยากไปเล่น
โดย
นะอย่าลาเราพาหลานไปเล่นไปขุดกระปูเช้านี่ได้บ่
เพิ่นอีกอย่างเพิ่นก็ออกไปนานำ
โอ้
เพราะว่า
มันบ่ได้ไกลบ่ไปนาน่ะ
เอื้อย ก็บ่ได้ไกลปานใดย่างไปวิทย์นี่
บ่ได้ไกล
อื
ก็ฮอดแล้ว
มเราก็เลยพาหลานเราไป
โดย
หาขุดกระปู
คิดอยากออกนา
โอ้ โหไปคันหลานใหญ่ก็เอาบ่ไหวดอกดิเท่าหลานน้อยโอ้ <laughs> หลานก็ช้ำผู้ดีได้บ่สองโล
โดย
<laughs> เคยติดเบิ่งอยู่บ่
ติดอยู่
จักโล
ตอนเพิ่นเกิดมาอยู่ได้อยู่สองโลสองโลสามขีด
บัดใหญ่มาผัดคือน้อยเนาะ
โดย
แล้วฉีดนมบ่ คือน้อยเฮ็ดกระจอดอยู่ถ้านานเฒ่าเท่านั้นแหละคนน้อย
โดย
เออ
แม่น
แม่นเด้นี่ถ้าเบิ่งเด้อทองใสเมียนานเฒ่าเด้นี่เมียน้อย เออ ป้าๆซะจังใดก็ดีใจนำมีแต่มาหาอันนี้ลูกมาพี่ทองใสหาแนวปกสนมันไว้ลูกเป็นไผ่เป็นหยังยันยันเขาเตะนี่อืม ปกไว้เด้อสดมันเด้อ อืม นี่แหละพี่น้องเล็กอ่า อืมอืมอืมปกหาผ้าได้เหยปก จักเม็ดเด้อันนี้ คือสั่นแท้ ได้บ่อน ประมาณ สี่แปดเมตรประมาณแปดเมตร ปกไว้ เป็นผ้าเป็นหยังมาปกไว้เป็นนะจะได้ย่างไปโอ้ยเตะเสียบหลังตีนั่นพอแห้ง อืม เออสั้นแหละอืมอืมอืมสั้นแหละ อืมใครได้อะนะเตะก้อนใหญ่ใครแน่บ่เสียบหลังตีน ไปเตะเล็กหันบ้าเธอ หักปานยังแล้วหามาใส่อีกแม่น่ะเหยียบหักเลยทางใส่เอ้ยอ่า อาสาเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอตัวก่อนพี่น้องเนาะให้ทางน้องเพิ่นเฮ็ดเลยอันนั้นนะ เตียงนะได้ซำใดเลย โดยอ่ะขอตัวก่อนพี่น้องเอ้ยสบายด
โอ้ยสบายดีเด้
ี
อ
อ่ะเล็กก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยแห่ทรายนี่ก็คือสิพ่ออยู่ดอกสุดตั้งเสาก็แอลเทคาน พ่ออยู่หรือยังกองเพิ่งใหญ่มันไหลลงไม่ได้ใช่ทั้งน้องทั้งใสเพิ่นส่วนไว้พี่ พ่ออยู่ดอกปูนก็ยังสักหกศอกกันเนาะ และหลังจากเขาตั้งเสาเทคานแล้วก็จังดำเนินการต่ออีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยตามที่ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นวางแผนไว้อันแหละเนาะอาจังใดสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวก่อนพี่น้องขอบคุญขอบคุณไปทาง อ่า ผู้ใหญ่เนาะอ่าอยู่ทางประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ทางอ้ายอยู่ทางอเมริกาเพราะว่าทางเงิน อ่าเอื้อยเพิ่นเรือจากถมดิน ยังอยู่แปดแสนทางสบนก็เลยเอามาสมทบ ซื้อเล็กแล้วบัดนี้ทางเงินอ้ายเพิ่นก็เลยมาเพิ่มใส่อีกเจ็ดแสนเงินเอื้อยแปดแสนรวมไปก็ พอดีเป็นหนึ่งล้านห้าแสนกีบเนาะขอบคุณขอบคุณในหลายๆเด้อที่ไว้วางใจโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สบุญขอตัวลาพระจากไปก่อนขอบคุณขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกคนที่คอยติดตามและก็ให้กำลังใจเด้อขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมขอบคุณขอบคุณเอื้อยและอ้ายเนาะ ขอบคุณขอบคุณทุกหม่องทุกบอนที่เข้ามาชมที่รับฟังภาษาลาวได้ขอบคุณขอบคุณขอให้อยู่ดีมีแฮงบุญคำนำสู่เพื่อสุขุสุขคนเด้อไปแล้วพี่น้องพบกันคลิปหน้าสำบายดี